สวัสดียามเย็นทุกคน เดี๋ยวสมาชิกสี่ขา จะมาจากฝั่งโน้นนะทุกคน แล้วก็ จะ เข้าบ้านทางนี้ รอสมาชิกสี่ขาแป๊บหนึ่ง มา ดูผลงานของ เอส หนึ่ง เอส สอง สูตรขยายโครงสร้าง แล้วก็ช่วงนี้ มันนี่ เป็นสัตว์ไม่นิ่ง เป็นสัตว์ในช่วงเป็นสัตว์ยาวยาวมาก ระยะเวลา สามวัน ห้าวันไม่ชัดเจน หมอก็เลยให้กิน เอส สาม เพื่อ กระตุ้นและทำให้มันเป็นสัตว์ชัดเจนขึ้น โน่นเห็นไหมทุกคนแดงเพลิงมาเลย นี่ มาแล้วกลับบ้านแล้ว บ้านสวนหมอนี่ทำเกษตรผสมผสานนะทุกคน ทำเกษตรผสมผสาน อืม ตอนนี้มีสมาชิก อยู่แปดตัว ผสมไปแล้วสี่ วันนี้ผ่านรอบเช็คสัตว์ไปแล้ว รอบที่สามถุงทอง พรุ่งนี้ของแม่พลอย อ่า แล้วก็ อ่า วันที่สิบสี่ของถุงเงิน วันที่สิบเก้าของคริสตัล แล้วก็ อ่า กระตุ้นการเป็นสัตว์ของ มันนี่ให้ชัดเจนขึ้น นี่มาแล้วทุกคน ก็จะเข้าช่องนี้นะ เข้าบ้านวัว ตาเหลียวเตรียม หญ้าสด สับไว้ให้แล้ว มาแล้วมาแล้ว เห็นไหมทุกคน นี่สมาชิกสีขานำทีมโดย ถุงทอง คริสตัล พลอย ซันนี่ ถุงเงินเด็กๆ ว่าไง สตาร์ ดูเจ้าสกายทุกคน โอ
หน่อยตัวนี้เป็นตุ้มได้ดิ
้ เหรอ นี่ไปแล้ว
หลายอยู่เลย
สกายอะนะ
แม่นมันก็เป็นว่ะ
สกายเป็นตุ่มทุกคน สกายเป็น ลัมปี จ้ะไปดูกัน เขาคอกแล้วดูคอกใครคอกมันเลย นี่ หญ้าสด ผสมต้นกล้วย สับหญ้าสด
เป็นวะ
เป็นลายตุ่มบ่
เป็นหลายอยู่
สกายอะนะ อ๋อขนมันยาว อู้ขึ้นเยอะเลยทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สิบ อ๋อคือเป็น
เป็นสิบเลยทุกคน
คือเป็นคือเป็นยาแล้วคือเป็นมาติดมาได้ไหน
เดี๋ยวต้องน็อก เอส สอง แล้วทุกคน ให้ตัวเล็กๆกิน เอส สอง เลยตาเหลียว
เราก็ได้กินเอสองเพราะมันเอสอง มันกินอยู่ทุกมื้อ
อันนี้ใส่ เอส หนึ่ง มากกว่า เอส สอง แต่เหลียวต้องไปเอา เอส สอง มาให้มันกิน อันนี้มันมีมันมี เอส สอง แค่อ่อนๆเองเพราะว่าผสม
คือว่าใส่
เอส หนึ่ง
คือว่าใส่มันครบรถมั่วอยู่ของ
ผสมมากกว่า
เป็นหลายเด้อมันต้มหลาย เพราะมันบ่ค่อยเล่น
อ่ะ นะทุกคนเดี๋ยว จัดไป
มันคือเป็นเหรอมั่วบ้านเขาคือบ่เป็น
อ้าวภูมิช่วงที่มันฟักเชื้อเนาะ
โอ้
ทุกคนมันมันจะมีช่วงที่มันชะงักนะ คือนี่ทุกคนช่วงที่ขุดเขานี่ นี่ร่างกายมันจะอ่อนแอก็จะมีโอกาส ที่ตุ่มจะขึ้นได้ นี่ ตามน่าน
เอาว่าเดี๋ยวเอา